สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลในบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศการซื้อการขายควายย่ามแลงตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องย่ามแลงวันจันทร์ที่ 8 มกราคม 2567 พี่น้อง สัปดาห์ที่ 2 ของปี 2567 พี่น้องเนาะ มีควายอยู่ประมาณ 2-3 กลุ่มพี่น้องอันนี้กลุ่มของหอยฟาง เหลืออยู่ประมาณ10 กว่าตัวที่จริงเพิ่นมาช่วงแรกๆหลายที่พี่น้องแสดงว่าเพิ่นขายไปหลายแล้วเนี่ยหอยฟางม้านไปหลายแล้วพี่น้องบ่เห็นเพิ่นแสดงว่าเอางัวเอาควายไปส่งแล้วหอยฟาง กลุ่มนั้นเป็นของหอยบุญ หอยบุญแน่หอยพ่นแน่จาก ทางซีเจตพี่น้องทางพุ่นเนาะทางซีเจต ทางพุ่นพี่น้อง ทางอาจสามารถก็มีหอย หยังอาจสามารถพี่น้องทางนั้นเนาะเดี๋ยวจะไปทั้งสองหม่อง ถ้าเพิ่นสะดวกให้ข้อมูลราคาอัปเดตราคาก็สิอัปเดตราคาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมถ้าเพิ่นบ่สะดวกก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องชมบรรยากาศไปนำชมบรรยากาศการซื้อขายส่วนใหญ่ในห้อยเพิ่นจะมาซื้อไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะซื้อไว้เพื่อเอาไปขายมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะหรือลางคนในห้างเพิ่นก็มาซื้อไปเพื่อเอาไปขายต่อก็มีเนาะพี่น้องเนาะ คือเหลือหน่อยแท้เนาะของห้อยฟางมื้อนี้ เพิ่นได้ขายหลายเพิ่นหมานแล้วบ่ ห้อยฟางเพิ่นไปไสเนาะ เพิ่นคือหมานไว้มึงหันคือเห็นหลายกว่านี้ เพิ่นได้ขายแน่แล้วแม่นบ่ อุ้ยพี่น้องห้อยฟางหมานละ เห็นหน้าเพิ่นสิเอิ้นมันเสียเด้มื้อนี้ <laughs> ใส่ โอ้เพิ่นไปทางพุ่นอยู่อันเอาหยังท่าเขามัน น้ำมันประกอบ โอ้พี่น้องนี่คือการตกแต่งเขาเนาะเพื่ออยากให้เขาเหลื่อมเขามันเนาะเขางามพี่น้องผู้น้อยบ่นี่ ผู้น้อยล้อรอพี่น้องลูกยกมงคลเบ้ยพี่น้องเบิ่งเขาเพิ่นเขาบ่ทันจับเหลี่ยมพี่น้อง ก็แสดงว่าอายุเพิ่นปีหนึงกว่าๆเนาะปีกว่าๆเนี่ยพี่น้องนี่เพิ่นท่าเหลื่อมพี่น้องการตกแต่งเขาสมัยก่อนเห็นเพิ่นเอาตะไบขัดเด้พี่น้องขัดเขาให้มันงาม งามของเพิ่นพี่น้องรอของเพิ่นลูกหยกมงคลลูกชายหยกมงคล โอ้ยพี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโตเพิ่น เปิดเท่าใดลูกซ้ำนี่35พี่น้องสายหยกมงคลเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์ได้เด้พี่น้องลูกพ่อดังสายพัฒนาเด้พี่น้องนี่ เบิ่งนี่เบิ่งลักษณะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้พี่น้อง ท้าย สูง130ได้130ได้ความสูงเพิ่นพี่น้องนี่ แข้งขาตนโตดีหน้าตาดีรอดีนะห้อยฟางมาเสียฟางมา <laughs> เอิ้นเสียฟางได้มื้อนี้ได้ขาย10ตัวแล้วว่าซั่นป๊าดว่าซั่นเนาะ ลูกยกมงคลเนาะเอ้ยเบิ่งแข้งขาพอพันอย่างเดียวเด้พี่น้อง
พ่อพันธุ์อย่างดี
หน้าตาสวยดีคือขายถูกแต่ล่ะ
อัน
เขาเจ้าสิบ่ญาติเอาบ่นี้
แบ่งเพิ่นไปเป็นพ่อพันธุ์นำแน่
โอ้แบ่งเอาไปเป็นพอพันเบิ่งอ่องข้อเพิ่นพี่น้องอ่องข้อเพิ่นเนี่ยเบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยเพิ่นอ่องข้อชัดเจนพี่น้อง
ครับผม
รองเท้าก็มีเด้พี่น้องเพียงแต่ว่าเพิ่นบ่ล้าง <laughs> เพิ่นบ่ได้อาบน้ำโอ้แต่ว่าหน้าตาสุดหล่อเนาะหน้าตารอวงเขาดีเลยพี่น้อง35ที่มันเปิดไว้
แม่นครับ
35อุ้ยสีสันตนโตพอพันธุ์นี่พี่น้องนี่
บางนี้เสื้อเลี้ยวดูเบื้องลักษณะมันเลยแอวหวาน
ถือว่าราคาถูก <laughs> โอ้ย
พอพันใหญ่มีส่วนสูงครับผม
พอพันธุ์ โอ้เนาะอาควายหัวตะปีกว่าๆนิดๆนี่สูงแล้วพี่น้องเบิ่งแต่ละพูดอ่ะ
สูงดี ครับผมปีน้อยๆครับ
โอ้ยงามรออีหลีของเพิ่นอีหลีพี่น้อง รออีหลี
บ่ผิดหวังดอกก็เพียงข้อผมแล้วเดี๋ยวควายเนี่ย
เนาะ แน่นอนอยู่ ผมว่า130มันบ่แม่นนี่มัน30บวกเนาะ
30 กว่าครับตัวนี้ 30กว่าแน่นอน
30 กว่าแน่นอนแต่ว่ารอพี่น้องรอเป็นตาสื่อของเราเป็นตาเอาไปเป็นพอขอบพอค่าย
ครับเขากว้างไงครับผม
พอพันธุ์ สบายเลยตัวนี้พี่น้องสบาย
ปัญหาผู้ใดทั้งบ้านเพิ่นอยากได้เป็นพ่อพันธุ์มาติดต่อนะครับเด้อ
เนาะ เนาะฝ่าวโทรมาหาหอยฟางเอาไปเป็นพอพันธุ์ได้สบายอีหลีเบิ่งหน้าตาเพิ่นเบิ่งอีกทีนึงพี่น้องความรอ
ครับผม ครับ
แพ้หอยฟางนิดเดียวท่านความรอ <laughs>
ครับผม เพิ่นรอกว่าผมอยู่
ตอนนั้นแม่นอยู่บ่นั่น
ครับตัวนั้นเพิ่
ฮะ
นขายแล้วว่าตัวนั้น
โอ้บ่เพิ่นขายและติโอ้ตอนนั้นเพิ่นขายไปแล้วแม่สาวหน่อยพี่น้องอันมาเบิ่งควายตัวนี้เท่าไหร่นี่ แม่บ้านๆ
ครับแม่บ้านตัวนี้ว่า
เท่า
15,000
พี่น้อง
ต่อรองได้อยู่
ราคาควาย15,000ว่าซั่น
ครับผม
แม่พันธุ์เด้แต่ว่าแม่บ้านๆพี่น้องนะเบิ่งเอาแม่บ้านๆต้นโตดีอยู่พี่น้อง
แม่บ้านเฮา
ควายเลี้ยงบ้านเฮานี่พี่น้องราคาซ้ำนี่เลี้ยงบ่ขาดทุนพี่น้องเฮ็ดจังได๋ก็บ่ขาดทุน15,000เพิ่นว่าพี่น้องนะ
ตัวนี้ตัวงามแน่17,500
โอ้ตัวนี้สีสันดี
ครับผม
แข้งขาดีเบิดพี่น้องนี่งามของเพิ่นอีหลี17,000โอ้
17,500ต่อรองได้อยู่ดอก
17,000กับ 500ต่อรองได้เพิ่นว่า
มาจะได้ซื้อกาแฟให้กินน้ำ
โอ้มาฮอดหม่องฮอดบอนนี่ซื้อกาแฟให้กินนำเพิ่นว่า
ครับผม
เพิ่นเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยเลย17,000กับ500พี่น้องแม่สาวหน่อยงามๆต้นโตดีสีสันดีโอ้ยพี่น้อง แข้งขาดีเบิดนะงามดี นี่งาม
เนี่ยบอกนี่ว่าพอพันเนี่ยหางดอกน้อยนึงหาอย่างในประเทศไทยนี่ ตัวเนี่ย
<laughs> พ่อพันธุ์
บ่ฮอดหมื่นเด้บ่ฮอดหมื่นเด้ตัวเนี่ย
พ่อพันธุ์
8,500 เองเอา
โอ้8,000กับ500พ่อพันธุ์เพิ่นว่าหอยฟางนำเสนอ
ครับผม ตัวใหญ่ตัวยาวอยู่
ถึงร้อยอยู่บ่บ่ถึงร้อยเนาะความสูงเพิ่นความสูง
อะไรครับโอ้ถึงอยู่ครับไหนถึงอยู่ครับถึงแค่100กว่าครับ
ถึงบ่น่าจะถึงว่ะ โอ้ร้อยกว่าอยู่เบื้องหน้าตาเพิ่นบักล่า
รออะไร8,500ตลอด
บ่อนตัวนี้บ่รอทอหอยฟาง <laughs>
ตัวนี้แหละสิรอกว่าผมอยู่
บักล่าโอ้ย8,000พี่น้องบ่ถึงหมื่น 8,000กับ500อยู่บ่
อ้าว500 ก็ได้
8,000 กับ500แน่เพื่อต่อเพิ่นว่า
ครับผมเพื่อต่อ
นี่บักผู้น้อยเด้พี่น้องบ่แม่นควายแม่ผู้น้อย
ตัวผู้น้อย
บ่ทันเต็มเอาไปใส่ยาเอา
ผู้ใดมีบุญมีงานเอาไปเลี้ยงใส่บุญเด้
บ่เงยหน้าแล้วพี่น้องเนาะ
อ
โอเคเลย ดอนแม่นอยู่บ่
ตัวดอนก็แม่นครับ
ดอนน้ำตู้น้ำพี่น้องครบวงจรแน่
ครับผม ตัวดอนนั่นหมื่น
มือ
เอา18,000ซะตัวนั้น
เบยราคาควายหอยฟาง18,000ดอนน้ำ
ครับผม ครับผมตัวดอนอีกครับผม
ตู้น้ำ แม่พร้อม
ผู้ใดสั่งผู้ใดเบื่อเรื่องควายดำแล้วก็มาเลี้ยงควายดอนเด้อ
แม่พันธุ์อย่างดี ได้แถมตู้น้ำ
ครับแถมตุ้ย
อ๋อ10,000เท่าไหร่ปะ
เอา18,000ครับผม
18,000พี่น้อง
มาหอดยี่นี่สิลดให้อีกต่างหาก
18,000 ตัวนี้ โอ้คันมาฮอดนี่ลดให้พร้อมเรียบร้อยเพิ่นว่า อ่ะนำเสนอตัวนี้หอยฟัง
ตัวนี้ก็เป็นกล้วยเถือกกันละครับ
โอ้เป็นควายผูเนาะตัวนี้เนาะควายผูสายเหนือพี่น้องบักผู
เป็นสายเนื้อสายหยังไป
เปิดเท่าไหร่
เอา15,000ก็ได้ครับตัวนี้
15,000พี่น้องของหอยฟาง10,000กับ5,000บัก
ครับผม
สายเนื้อสายขุนเอาไปขุนเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดพี่น้อง
ไปจังไดก็ได้
10,000กับ 5,000พี่น้อง
มักตัวใดก็มาเบิ่งเอาก็ได้ครับ
เนาะ หลายอยู่ได้พี่น้องฟังเพิ่นแต่ว่าเพิ่นขายไปหลายแล้ว
กล้วยบาด
นี่เด้ตัวนี้เด้หอยฟางตัวนี้เด้
ตัวนี้ก็บ่แพงดอกอยากได้จัก
สองอยู่บ่
20,500
20,000กับ500เพิ่นว่าตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาพี่น้อง20,000กับ500ใหญ่ยาวต้นโตดีใหญ่ยาวพี่น้องต้นโตดี20,000กับ500นี่เด้ผู้นี่เด้
ตัวนั้นก็ คือกันนะครับเอา25,500
20,000กับ500ตัวนี้เตี้ยกว่าตัวนี้แต่ว่าเนื้อหนังดีเนาะต้นโตดี
อาเจีย
พ้นดีตัวนี้ยาว20,000กับ500คือกันพี่น้อง
มากกะสิลดให้อีกต่อรองได้อีกคือเก่าครับราคาห้องครับผม
ตัวใหญ่อยู่ได้พี่น้อง ต่อรองได้อีก เนาะราคาห้องซื่อๆ
ครับผม
อุ้ยหอยฟางโดยเฉพาะตัวนี้เด็ด35เพิ่นเปิดไว้พอพัน สาย ยกมงคล คือของเพิ่น
ขายไปเนี่ย
งามสีสันดีดีเนาะ
ครับผมว่าหันกล้วยแม่ขายไปเนี่ยล่ะว่ากล้วยแม่
สีดีดี อ๋อเพิ่นขายไปแล้วอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยฟางบาทนี้
เอา 064
064
686
686
1270
1270พี่น้อง
เอ้าไม่ได้นำเสนอกล้วยหน่อยอยู่หันเด้อมีอยู่เด้อ
หอยฟางโอ้อ่ะเอามาไป
นี่กล้วยแม่สาวหน่อยตัวนึงมาบ่ได้ยังไงตอนนี้มาตอนนี้ขายอยู่นี่เลยแล้วด่วน
มาเบิ่งแม่สาวหน่อยพี่น้อง แม่สาวหน่อยงามๆเพิ่นว่าพี่น้องนี่อ้าวลัดเลาะมาเบิ่งอ้าวโอ้ยแม่สาวหน่อย
นี่ตัวนี้นี่
อีหละ
อีนี่ซื้อมันม้วน
ซื้อว่าจังไดก่อนนี่
ซื้ออีเน่นซี่ตัวนี้ ครับผม
<laughs> น้องแนนซี่พี่น้องน้องแนนซี่ของหอยฟางพี่น้องเปิดเท่าใดล่ะ
ครับผมตัวนี้ 9,500 9,500บ่ฮอดหมื่นตัวแม่งามๆ
9,500 บ่ถึงหมื่น แม่ได้เนาะพี่น้องแม่สาวหน่อย 90,000เอาโทษ 9,000 กับ 500พี่น้อง 9,000 กับ 500น้องแนนซี่ของหอยฟาง น้องแนนซี่หอยฟาง 9,500 พี่น้อง 9,000 กับ 500เพิ่นเปิดไว้บ่พอหมื่นต่อรองได้อีกได้ราคานี่พี่น้องยังต่อรองได้อีกแม่สาวหน่อยพี่น้องอุ้ยผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับหอยฟางได้พี่น้อง อีหล่ะ แนนซี่โอ้ยซื้อกับมวล
ก็ซื้ออีแน่นซี่
โอ้ย
ครับผม
ลูกสาวหอยฟาง
ครับ
<laughs> เอ้า วงเขาพระจันทร์
ตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอา12,000
เท่าใดนี่
13,000 ก็ได้ครับตัวนี้
ปาด
13,000เอามาตอนนี้ขาย
13,000 เบิ่งวงเขาพี่น้องเบิ่งวงเขาเพิ่นอุ้ยวงเขางามเลยพี่น้องนี่
เออ นี่จะเอาทั้งสองก็ได้
โอ้แม่กับลูกกันซะบ่นี่
ลดได้อีกมันเป็นแม่กับลูก
โอ้เป็นแม่กับลูก
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นมาแยกซื่อๆ
จะมาแยก
9,000 กับ 500แยกตัวนี้ 12,000แม่นบ่
ครับผม 12,000 เอาแยก
12,000โอเคเลยพี่น้องอ่ะ ทบทวนเบอร์โทรหอยฟาง
เอา064ครับ
064
686
686
1270ครับ
1270ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับหอยฟางหลายหลายมื้อนี้ของเพิ่นพี่น้องโดยเฉพาะพอพันธุ์เด้อพี่น้องตัวเด็ดเพิ่น35เพิ่นเปิดไว้โทรมาต่อรองเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้มาอยู่ตลาดได้กินกาแฟฟรีนำเพิ่นว่า
ครับผมนี่กินกาแฟพี่ส่งค่ารถพี่ต่างหากมาตอนนี้
โอเคขอบคุณหลายๆ ส่งค่ารถอีก
ครับผม
อันนี้ 9,500บ่ต่อนี่ส่งค่ารถอีกเพิ่นว่า
ครับผม ส่งค่ารถอีก
โอเคเลยขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผม
ครับผม ครับผมครับผม
ครับย่างต่อมาทางพี่น้องไปทางพี่กะหลาย ทางผีหลายเด้อพี่น้องเบิ่ง ควายทางผีพี่น้อง เผือกงามๆพี่น้องทางผีเผือกงามๆนี่ เผือกสองเผือกเผือกหลายอยู่พี่น้อง ควายงาม มาจากอาจสามารถพี่น้อง งามอยู่พี่น้องพูดนะตู้ก็มี ประธานเราลงรถก็มีพี่น้อง เผือกหน่อย แม่บ่พี่น้องหรือผู้เผือกผู้ เบิ่งบรรยากาศ หลายอยู่พี่น้องหลายเติบอยู่ขึ้นหลายเติบอยู่เผือกสายผู้ตัวผู้ นี่ตัวนี้แม่สาวพี่น้องเผือกแม่สาวเดี๋ยวสิสอบถามราคาเพิ่นพี่น้อง หลายพี่น้องพูดนะเพิ่นเอามามื้อนี้ ตัวนี้ก็งามพี่น้องหลาย คาดว่ามื้ออื่นสิหลายพี่น้องมื้ออื่นสิหลายเพราะว่าตอนแรงก็มีหลายมาแล้วพี่น้องหนาแน่นมาแล้ว เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นมาจากอาจสามารถพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งพี่น้อง สวัสดีครับขออนุญาตตัวใดพอนำเสนอได้นะครับผมอยากเบิ่งแม่อันสาวน้อยดอนแม่นอยู่บ่เผือก
แม่นครับ
ของในห้อยเปิดเท่าใดครับ
เปิดไว้24,500ครับ
24,500ขออนุญาตทางพี่นะครับมาเบิ่ง เผือกแม่สาวเผือกน้อยพี่น้อง 24,000เด้พี่น้อง 20,000 กับ 4,000ท้ายเพิ่นสูง เพิ่นสูงประมาณ125บวกพี่น้อง125บวกประมาณเด้ เผือกน้อยแม่สาวงามๆพี่น้องต้นโตดีเป็นตาไปเลี้ยงราคาพอฟังพี่น้อง 20,000 กับ 4,000 24,000 ซื่อๆเนาะ
24,500
24,500แน่ว่าผิด 24,000 กับ 500อยู่เด้พี่น้องต่อรองเอาต่อรองได้เพิ่นว่าเผือกต้นโตดีเด้พี่น้องมาเบิ่งโตจริงและโตงามอยู่พี่น้อง เนื้อหนังดีต้นโตดีแข้งขาดีเบิดพี่น้อง เขาแก้วเล็บแก้วพร้อมเรียบร้อย24 กับ 500เพิ่นว่า มีตัวนี้ครับผม
แม่นเป็นควายเนื้อ
โอ้บ่ตัวนี้เนื้อเนาะ อันเผือกกับแม่นเนาะเผือกภู
แม่น ครับแม่น
เผือกภูตีราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเท่ากันครับ
โอ้เผือกภูกับราคาเท่ากัน24มานํกันเพิ่นว่า นี่คือควายเพิ่นมาจากอาสามารถเด้เนาะเพิ่นมาจากอาสามารถนะภูเผือกพี่น้อง24ได้พี่น้องนะ24,000นอกนี้ก็เป็น งูควายเนื้อเบิดจักโตครับได้มามื้อนี้
ถือว่า10อยู่บ่ครับ
พอ10อยู่ดอกเนาะโอ้มาตีเป็นราคาเนื้อเบิดส่วนใหญ่ขายยามมื้อแลง ได้หลายบ่ครับมาทุกอาทิตย์
ก็ช่วงน้ำมื้อเช้าพุ่นล่ะครับ
โอ้ส่วนใหญ่ยามมื้อเช้าเนาะส่วนใหญ่ยามมื้อเช้าหลาย
คนลงมาซื้อหลาย
มาล่อมาจากอาสามารถบ่ไกลแต่ว่าเพิ่นก็มาล่อไว้เพื่อความสะดวกในมื้ออื่นได้ขายเลยเนาะแต่ว่าขายยามมื้อแลงก็พอได้อยู่เนาะก็พอมีบ้างจังโตนี่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้22
พี่น้องตัวบักใหญ่เด้22นี่พี่น้องนี่ ตัวบ่น้อยเด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นตีเป็นราคาเนื้อไปต้นโตก็ดีดี22ว่าซั่นพี่น้องมืออ๋อนี่ทอกันเลย2ตัวนี้22เพิ่นเปิดไว้20,000กับ 2,000บ่น้อยเด้พี่น้องถ้ามาเบิ่งโตจริง พี่น้องใหญ่อยู่ต้นโตก็ดี2ตัวเลยโตทอกันราคาทอกัน 22,000นะพี่น้อง ตัวนี้เนี่ยตัวติดเผือกเลยครับ ตัวนี้25ใหญ่ขึ้นมาพี่น้อง แม่ตู้จักน้อยเหรอครับนั่น
17,500ครับ
ไหวพี่น้อง 17,500บนท้องอยู่บ่นั่น โอ้เป็นตาทองอยู่เด้พี่น้องนี่ 17,500 เพิ่นว่าเบิ่งนมเพิ่นเบิ่งเครื่องเพิ่นพี่น้องเป็นตาทองอยู่แต่ว่าตัวน้อย 17,500 ตู้พี่น้องตู้กาบินแน่ตู้กาบินเป็นตาทองอยู่ 17,500 เด้พี่น้อง อ่ะเอาพอประมาณเนาะเอาประมาณนี้เนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรนะครับ
087
087
642
642
6890
6890
ห้อยยอดครับ
ห้อยยอดจากอาจสามารถพี่น้องเพิ่นได้มาสายเนื้อนี่ตัวละ22 2ตัวทอกันเผือกนั่น24เด้พี่น้องผู้เผือกตัวนี้17,500บ่ โอ้ยเป็นตาทองอยู่ตู้นะตัวนี้25ใหญ่ขึ้นมาแต่ว่าเผือกแม่สาวนี่24เพิ่นพี่น้องเป็นตาเลี้ยงนี่ตัวนี้เป็นตาไปจอยอดพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆมานครับผมให้ได้ขายได้เบิดทุกตัวเด้อมื้ออื่นอ่ะนี่คือบรรยากาศพี่น้องยามแลงบรรยากาศการซื้อการขายมีคนมาซื้อมาขายอยู่เด้อพี่น้องควายเพิ่นก็หลายหลายทางพี่น้องน้อยหอยมาเบิ่งบ่หรือมาขาย
มาเบิง
โอ้มาเบิ่งหาควายบ่ครับ
มาเบิงควายเบิงงัวนี่แหละมาเบิงตลาด้
โอ มาจากไสครับ
กัน คนบ้านนี่แหละแต่ว่า
โอ้
ตลาดนี่นี่พ่อเป็นผู้ริเริ่มแต่ได้โดน้ๆแต่สมัยพ่อบุญมาพุ่น
โอ เนี่ยมาพ่อโตจริง โอ้พ่อ
พ่อยมพ่อจันทร์พ่อจันทร์ก็ตายแล้วพ่อยมมาตายไปแล้ว
โตจริงของเจ้าของสนามสมัยก่อนเพราะว่ามีหลายยุคหลายสมัยเนาะ
เอ้ย มีแต่ปลาห่วงบักขนาดเลยได้ยี่
อ๋อครับ แต่ก่อนนี่โรงเรียนมันสำราญอยู่หันเนาะ
ทำเรียนที่ร้านอยู่นี่
โรงเรียนมันสำราญอยู่นี่อยู่หม่องนี่
บ้านเชียงหวาง บ้านปากก็มารวม
เชียงหวางบันบาก พ่ออยู่บ้านใดแท้ก็
ที่บ้านบากนี่
โอ้บันบากคนบันบากเนาะ เป็นผู้ริเริ่มสมัยต้นๆเลยเนาะ
ยี่เริ่มสมัยได้กี่ดา
โอ
พ่อใหญ่ไอ้พ่อใหญ่สดพ่อใหญ่สดก็
้ พ่อซื้อหยังก็คือ นี่พ่อ
แล้วป่วยฮะ
ซื้อพ่อหยังก็คือ
พ่อใหญ่ยมพ่อใหญ่นิยม
พ่อใหญ่นิยม
พ่อใหญ่นิยม
บ้านบากเนาะบ้านบากหัวค่ำเฮาเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งสนามตลาดนัดบ้านเชียงหวางดังมาโดนแล้วพี่น้อง
กับสมัยมาล้างพ่อใหญ่จันทร์ว่าวัน
โอ้
อังคารวันพุธนี่
เออ
อังคารที่เป็น กล้วย
เออเป็นควาย
พุธที่เป็นงัวนี่
โอ้เปิดอังคารกับพุธ
เพิ่น ตะกี้ก็พ่อใหญ่บุญมาเนี่ยเริ่มมา
พี่น้อง โชคดีโชคดีเออ
พ่อใหญ่มาก็สิมี10ตัวพ่อใหญ่ยมก็เสียละ4-5ตัวอีกทีนะ
เออ เออเออโอเค
น้ำหมูปลาม่วงนี่นะ
โอ
เอาไปใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นได้กี่ก็ไปตลาดไซมูนน่ะนะ
้ เออ เออตลาดไส้มูลเนาะมีตลาดไส้มูลเนาะก็มาเป็นตลาดยโส
<laughs> ได้กี่พวกพะเยาอย่างมาทางคุณแต่ว่าพะเยาบ่ฮู้จักว่าสิมาแต่ว่า
อ๋อ อืมอืมอืม โอ
พวก้ไอ้เวียดนามมาหลาย
เวียดนามมาหลายครับเวียดนามตอนเช้ามาหลายๆ
แต่ว่า พ่อใหญ่ไปซ้อมเมืองแต่ว่าคันืในณปัจจุบันเนาะที่เล่นงัวอยู่
อ ม เออ เออครับ
เอางัวผู้น้อยนะตัวละ10,000
โอ
กว่าบาท
้โอ
เอามาขุนเนี่ยจัก15มื้อหรือเดือนนึง
้ เออ เออ
จักมันเป็นแรกยัง
ได้ ราคางัวราคาควายถูกเนาะ
แม่นๆโอ้ยทำนี่แต่เก่ามันก็
อืม
20,000 กว่าเขาเจ้าไต่ 20,000ห้วย
เออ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  เออเออครับผมอ่ะ
มันไปตามสมัยมันเนาะ
เอออ่ะ
อยู่ไส
ผมอยู่บ้านพับนี่ครับใกล้ๆนี่
โอ้ยมันพับมัน
บ้านสมหวังชาแนลครับผมบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงามผมมาถ่ายยามมื้อแลงนำยามมื้อเช้านำมันอยู่บ่ไกล
โอ้ยมัน
ก็เลยได้มาถ่าย
เอามาไทยอ
มื้อนี้เป็นโอกาสดีได้มาพ้อนายฮ้อยสมัย
อกอันนั้นเนาะ
เริ่มก่อตั้ง ตลาดเลยเนาะ เริ่มก่อตั้งตลาดเลยเพิ่นมาชมซื่อๆเนาะมื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศเป็นจังไดเนาะ
มาเหลียวเบิ่งมาเบิ่งเลยเจ็ดว่าเงินสะพัดอยู่นี่
ตอนนี้เดี๋ยวนี้อยู่ไสครับ
หลายมหาศาล เดี๋ยวนี้พ่อก็ไปมีครอบครัวอยู่พุ่นตำบลตรงแตกก็เลยมา
โอ้
นี่มาซองเมือง
ตำบลทงแต่โอ้อยู่ตำบลทงแต่
ก็เลยก็ มีที่สวนหญ้าอยู่ก็สิว่าคาว่าได้นี่ได้จัก40-50ตัวไปขุนไว้จักเดือนหนึงเอามาขาย้
พ่อใหญ่นิยม โอ
ได้ไปซื้อไปมาขุนไว้จักเดือนหนึงเอามาขาย
ครับ ครับผมถ้ามีทุนเนาะ
ตัวละ 400 500
ได้เอาตัวละแค่500ก็ได้หลายล่ะ
500 ก็พอดีแล้ว
คั นวาง10ตัวนี่ก็หลายเติบแล้วเนาะ
มันเข้าไปขุนไอ้มันตั้งหลักแล้วมันเหลี่ยมแล้ว
พอราคางัวราคาควายช่วงนี้ถือว่าพอซื้อเนาะพอซื้อแห้งพอซื้อแห้ง
ว้าย ก็ลง ซื้อได้หมดเลยแต่กี้มันก็สิ30,000น่ะตัวทำ
<laughs> ครับผม
ซ้ำนี่ก็สิหมื่นตะปอ
อ่ะ ครับ อ่ะ ผมขออนุญาตปิดคลิปอ่ะพี่น้องมื้อนี้โชคดีมาพ้อผู้ก่อตั้งสนามตลาดบ้านเชียงหวางสมัยโบราณเพิ่นว่าตั้งแต่ก่อนอีหลีแม่นอีหลีอยู่พี่น้องสมัยก่อนนี่เพิ่นมาเปิดตอนกี้บ่ทันใหญ่ปานนี้ดอกน้อยๆอยู่เพิ่นว่าตลาดใหญ่อีหลีอยู่ไสมุ่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เพิ่งมาเลาะมาชมเบิ่งว่าเป็นจังไดตลาดคือเก่าบ่เพิ่นว่าหลายซุมื้อนี้เพิ่นว่า งัวควายก็พอซื้อนี่คือข้อคิดเห็นของเพิ่นอ่ะบ้านสมหวังงัวชาแนลก็พาพี่พาน้องมาชมมื้อนี้ก็คงสิได้พอนี้เนาะพี่น้องเนาะเปิดบ่กี่โตแน่
เดี๋ยวเบิ่งโฉมหน้ากันน่ะนี่แต่
โอเค
สมัย
<laughs>
30กว่าปีเดี๋ยวนี้
โอเคครับผม
พ่อนี่ก็70 73ปี
ครับผม
เว้าเรื่องจริงเลย
เดี๋ยวได้ครับเด้ ออ้าวขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญ
นั่นล่ะนี่ล่ะเป็นผู้จังซี่ล่ะ ผู้นั้นก็ตายไปแน่แล้ว
ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนเนาะครับสวัสดี